แบตหมดแบตหมด
ส่งบุญพลา
หมาป่าเดียวดายกลับมาเลยลุงแว่นด้วย
อยู่กกอก
เอาลุงแว่นของเจ้าอ่ะ
ลุงแว่นของผม
ลูกหลาน
โอ้ย
คุณรัศมี
ปู่ท่านจงเม
เดี๋ยววันหลังค่อยจะทำเป็นแอดมินค่อยหมดเลยเด้อ
ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนะ
อยากได้แล้วเนี่ยอยากได้แล้ว
ด้วยเทพเทวา
เออ ให้ปัจแจไปด้วยนะ
ให้
เหรอ
มา
สวยงามมากลุงครับกรุงเทพไหลสิไหลครับไหลไหล
ล
อย่าไปหาเลยกรุงเทพแบตจะหมดแล้ว
ไปแล้วพี่ชายเก้าเก้าไปแล้ว
พร้อมกันมากเลยอ่ะ
สนุกไหมพี่สนุกไหมอยู่นี่มีแต่พี่น้องนะ นั่งข้างลุง
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบาย
ลุงลุงพานลุงพัน
ครับสวัสดีครับ
บูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
สบายดีครับสบายดี
สวัสดีครับคุณจาจันจ๋าสวัสดีครับ
ในบ้านนอละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ
นายเมืองพล้กาฬสินธุ์
ไม่แบตหมด
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้
สวัสดีครับ
ขาดทำจริงอยู่
ย
แบตหมดแล้วดิ
แต่คือว่าบอส
นี่ไม่ไม่อยู่แบตหมด
ไม่แบตบอสคือเป็นอย่างอะไรได้
แต่ยังมันสั่น สวัสดีครับพี่ไฟโยโย่
มันถอดออกเลยล่ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
โอ้ยแห้งสั่นครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
กรุงเทพไลฟ์ช่วงหลัง
สมดังละแม่นดังใจ
ลงค่อยท่านครับ
สมพรละสมพรเฮาขอ
มาจากกรุงเทพครับคุณรักเอ
สมพรละสมพรเฮาเลย
อ พี่ดาภาขอบคุณครับ
พี่รัศมี
ได้พี่ดาภาแปดเก้า
กราบไหว้
เราบางเพียง
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ไหนเสีย เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวเย็นนี้จะไลฟ์ใหม่ จะมาตั้งแอดมินใหม่เด้อ เย็นนี้หลังจากที่
รวยศีลรวยธรรม
ทำคลิปเสร็จนะอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็จะมา
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ไลฟ์ใหม่นะตั้งแอดมินใหม่ไปหาไปเยอะเลย
หมดจากทุกความกังวล จากปัดคนไร้โร
ไปหาสุเทพก่อนเด้อลุงครับ
คโรคา
แอดมินเดี๋ยวมีจะคน
เมื่อแล้วมันตั้งเป็นร้อยแล้ว
โอ้ วันหลังจะทำเป็นแอดมินหมดเลย
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอ
พี่ใจสวัสดีครับ
มาจากลุงพันธ์ค่ะคุณการุณบัวทอยครับ
ละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
เดี๋ยวจะเพิ่มแอดมินนะครับเพราะว่าแอดมินผมน้อย
อ่าพี่รัศมีมาแล้วดีกว่า
อ่าเมื่อคืนนี้ผมไลฟ์ไลฟ์ดึกแอดมินหายหมดเลยอ่ะ นะแอดมินไม่มีเลยเมื่อคืน
พี่มารีรัตน์สวัสดีครับ
มาจากกรุงเทพครับคุณทองทิพย์
เจ้าเอ๋ยลักตนาน้อผู้ลำหล่อแต่ก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้
มาจากกรุงเทพครับเครือศรีสมานนะครับ
ไปทางไกลๆกันนะ
ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่
มาจากกรุงเทพครับอ้าวมาหมดแล้วครับมาหมดแล้ว
สู้ ละแม่นโด่งดัง
มาให้หมดเลย
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปู
มาจากกรุงเทพให้หมดเลยนะครับ เออสายฟาดมาหมดเลยนะ
แตกกันแตกกัน
ปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปู
แม่พี่หมาป่าเดียวดายมาเลยดิ
พิทยา อ่าน
พี่การกล่อม
มาจากช่องไทยชาแนลเอา ไทย ไกลไปค่ะลุงอ๋อมันไม่หมดเด้ มันไม่หมดเด้ถ้าหายไปใกล้ๆเนี่ยพอดีแหละเขาเอาค้อนตีหัวเลย เข้าไปใกล้ไม่ได้นะ
ทานเอ๋ย
สวัสดีครับคุณ
คุณนะครับ
พ่อสิลำนอละแม่นลงไหว
ตาลี่แม่นลีสวัสดีครับ
มาจากสุเทพคุณลาวัน
สมใจเด้อเจ้าเถิดทานมีความสุขนอละแม่น
มาจากสุเทพจ้า
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ผู้ทานเงินล้านละแม่นล้นเอง
มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
รวยศีลรวยธรรมนำเด้
ลำสวยมากเลยโอ้ท่านี้ลำสวยเลยท่า
อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำ
โอ้ยท่านี้ลำสวย
ยวกยวกยวก
เสร็จเลยเสร็จเลยผม
ยวกยวกยวก
เสร็จเลยนางรำผม
ยวก
ไปได้อะ อัพขึ้น ข้าง ข้าง ลง ขึ้น ข้าง ข้างโอ้โหลำสวยมาก เออแอบแอบสุเทพมากดให้นะครับคุณกุ้งเต้น <laughs> คุณเชอรี่นะครับ โอ้ยลำสวยมากเลย ด้านนู้นก็จะเป็นผู้นำชุมชนในทีด้านนี้ผู้นำชุมชนเยอะเลยนะครับผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะ
มือครับถุงมือครับ โอ้
คุณ ที โอ ไอ นะครับมาจากกรุงเทพ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
โอ้ยไม้แบตหมด
ก็
พลาดเลยนะจะได้ภาพที่สวย
จบลงไปนะครับ สามบทเพลงจาก
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
นางรำห้าสิบเก้าท่านนะครับ
จบแล้วนะเอดีหมดแล้วนะคะ
ก็ ถือว่าเป็น
ฮะไปแล้ว
การรำที่สวยงาม
แถมบ่าวนุอีกรอบนึง
ลุงจิมมี่น่ารักทำไมมาชมในช่องผมล่ะครับ
นะครับพร้อมเพรียงกัน
อะไรนะ
ต้องชมในช่อง
ของ
แถม
ลุงนะครับ
นางรำที่
บ่าวนุร้องสดอีกรอบนึงเร็ว
ไป
มาร่วมกัน
ให้บ่าวนุร้องสด
นะครับ
แค่นั้นก็
ไง
รำถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช
สั่นแล้ว มันต้องเตรียมซาวมาใหม่มันเด้งในไลน์ไง
ก็ขอให้ บารมีองค์พ่อปู่นะครับ
พี่เป็นปลาสวัสดีเป็นน้องง้อสวัสดีครับทุก
คุณโดนัท
ปาริจิต
ท่านนะครับ
ชาแนลนะครับสวัสดีครับมาจากกรุงเทพครับลุงอ่า
นาคราชปกปักรักษานะครับครอบครัวของ นางรำทุกท่านนะครับ
ชมลุงจิมมี่แต่มาชมในช่องผมหมายผมว่าไง
ให้มีความสุข
คือ
สมหวังนะครับทุกประการนะครับ
วันนี้งานอะไรลุง อ๋อพอดีเขาให้รำ
ขอบคุณเอฟซีนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
โซโล
ที่
นะสวยงามจริงๆนะ
พิมพ์ขอ ไอ ดี ไลน์จะสั่งลูก
เป็นเจ้าภาพนะครับในแต่ละ
อยู่นั่งอยู่ใกล้ๆกันมาชมลุงจิมมี่ในช่องผมมาลุง
การรำ
ดูในคอมเมนต์ครับดูในคอมเมนต์ให้
นะครับ
สวัสดีครับแม่นาลี
ก็
น้ำมนต์น้ำมนต์คอมเมนต์หน่อย
สวัสดีครับ นะ